กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ ดาบพิฆาตอสูรนะเวอร์ชั่นใหม่ส่งท้ายปีสิ้นสุดการรอคอย มาสักทีนะฮะเวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับน่าเล่นมากๆนะฮะมีอยู่เซิร์ฟเดียวตอนนี้นะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่ามีเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Zero Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน แล้วก็ Star Seed Honkai Star Rail นะฮะจักรวาล Ragnarok เกมบอลต่างๆนะฮะ แล้วก็ Ragnarok Classic M นะล่าสุดเลยแล้วก็จักรวาลโซนวัตถุเวอร์ชันนะฮะ เนี่ยมาดูร้านเราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็นี่เลยครับผม ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะ โยกังรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ถังซานเช่นกันนะฮะ รับเติมทุกแพ็คยิ่งเติมยิ่งถูกเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอโต้แอปไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ทักมาได้เลยจะมีแอดมินคอยบริการนะครับผม โอ้โหเวอร์ชั่น หามานานแล้วเกมที่จะเล่น อ่า ค่าเวลาต่อจาก Star Seed นะก็คือเกมนี้นี่เองนะ อี สวยไหม โคตรโหดนะ แล้วภาพนี้สวยจัดมากนะ เราเป็นสาวกของดาบพิฆาตมาหลายเวอร์ชันแล้วนะ เวอร์ชันนี้ไม่รู้จะเล่นยากหรือง่ายนะ เดี๋ยวค่อย เขาเรียกว่าอะไรเปิดระบบแล้วกันเนาะ ใหม่เลยครับใหม่คือใหม่ที่สุดเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนะ แต่รู้สึกว่าตัวละครสวยมากนะ ไอ้ยะอะไรวะเนี่ยโอ้โห buff อะไรเต็มไปหมดเลย ตัวละครก็สวยเอาเรื่องนะ แต่ไม่รู้เวอร์ชันนี้ใครจะเก่งบ้างประมาณนั้น อือ ยังอยู่นะ เฮ้ยดูท่า <laughs> ไอ้ไอ้นี่ท่าแปลกๆเว้ย สายไปนะผม อ่าต่อไปหนึ่งขีดสองครับผมจุดรียังไม่เห็นนะ ผมก็ไม่รีครับขี้เกียจรีเพราะว่า ขี้เกียจสมัครใหม่นะครับ อ่าไปตามดวงเรานี่แหละ ก็ถือว่าโหภาพสวยนะดูดิ นี่คิดถึงการ์ตูนตอนแรกเลยนะครับมาฉากหิมะนี่แหละนะ ตอนที่น้องมันก่อนจะเป็นปีศาจนะฮะ นี่เป็นไง skill สวยมากนะครับ ตัวละครทำดีมากเนี่ย ภาษาอังกฤษ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แปลได้อยู่แล้วเรา อ่ะตอนนี้ก็แจกตัวนี้มานะครับผม โอ้นี้ใหม่ใหม่สุดเลยครับ ใครที่เล่นทุกเวอร์ชันจะรู้เลยว่าอันนี้คือเวอร์ชันใหม่จริงๆไม่ได้ซ้ำใครด้วย ส่งท้ายปีแจกของดีแบบนี้ก็ stream สิครับรออะไรนะ เดี๋ยวนะทำไมมันต้องมี cooldown ด้วยวะ <laughs> เอาละครับหนึ่งขีดสาม จะได้ใช้ตัวอันนี้ไหม เซนิสึ โผล่มานะเรียบร้อยนี่ตัวเท่ด้วยนะครับนี่ buff นะฮะ นี่มี buff ด้วยนะ buff เผ่านะฮะ เดี๋ยวรอ มันทำไมมันต้อง cooldown ซึไอ้ไอ้นี่ด้วยวะงง อ่าอันนี้ก็โอเค เดี๋ยวมาดูจุดรีนะตรงไหน อ่าเซนิสึมาโชะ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  อืม อ่าต่อไปเปิดกระชาแล้วจุดรีน่าจะตรงนี้เลยนะครับผม ไม่ใช่ ไม่น่าใช่หรือมั้งน่าจะแจกหรือเปล่า โอ้โหไอ้นี่กลายเป็นตัวเท่ไปเลยอ่ะ โอ้โหทำสวยมาก ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะใช่จุดรีแล้วมั้ง <laughs> น่าจะแจกทุกคนเนี่ยนี่ รีเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช่ก็โอ้ไม่น่าได้ตัวนี้หรอกผม แต่ไม่รู้นะเวอร์ชันนี้ไอ้นี่เก่งหรือเปล่านะ เอออันนี้ใส่ ใส่ขอบหรือใส่อะไรไปไม่รู้นะ skill เพิ่มเลย อ่า awake ได้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ awake ขอบนะบวกหนึ่งนะผม เดี๋ยวค่อยเปิดระบบพวกนี้นะอันนี้ศึกษาไปก่อน อ่าเป็นแท้งนะครับผม โอ้มันทำเท่ดีว่ะเวอร์ชันนี้ทำภาพสวยนะ ใหม่ล่าสุดเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอดูตัวแทงมัน ยิงลูกซอง พอจะไหวไหม ตามจริงไม่ต้องแจกหมูป่านะ มันแจกไอ้นี่วะ มาแล้ว อียา เป็นไง โอ้โห อันนี้ได้เกิดเลยเวอร์ชันนี้ ช่วงแรก ช่วงแรก ช่วงหลังไม่รู้จะยิงใครเข้าหรือเปล่านะ มาเอาวิอีกแล้ว ขั้นสองเลยครับผม ไอเนซึโกะแจกนะเนี่ยห้าดาวนะฮะ อ่า แล้วมี skill up ด้วยนะครับผม นี่ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ raid boss raid boss up ขอบมาทำนะฮะ ใช้พลังงานเยอะมากนะฮะ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะ พรุ่งนี้ถ้ามีเซิร์ฟใหม่เปิดก็เราน่าจะเล่นเซิร์ฟสองนะครับผม นี่ฮะ ขอบอันนี้ รู้สึกมันจะต้องใช้เยอะมากเลยนะ เหมือนอัพตามสายด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เออ น่าจะมีเซิร์ฟเพิ่มนะผมว่า เพราะวันนี้เกมมันเพิ่งเปิดเนี่ย เตรียมเลยฮะ เปิดระบบเซิร์ฟหนึ่งก่อน พอเซิร์ฟสองเปิดแล้วค่อยย้าย นี่กิวยูนี่เก่งทุกเวอร์ชันนะฮะ นี่แค่เล่นเล่นแป๊บเดียวรู้เลยว่าแม่งระบบแม่งเริ่มโอเคเลยนะครับเนี่ย เหมือนเขารู้ว่าเราต้องการอะไร เพราะมันมีหลายเวอร์ชันมามาเยอะแล้วไง เออเวอร์ชันนี้ต้อง มันต้องดีเลยถ้าไม่ดีก็ ไม่ใช่อ่ะ เนาะ ไม่รู้อันนี้คืออะไรนะ <laughs> ต้องเปิดระบบอีกเยอะเลยฮะ อ่านี่ Battle Pass อันนี้รับกล่องตามด่านเนี่ยผม อ๋อ นี่กล่อง เอ เอฟ เค อ่า ต่อไปมันบอกให้ไปหนึ่งสิบห้า จะแจกตัวนี้เลยนะ โอ้โห แหมของดีเว้ย อือ มาแล้วฮะ ทำ skill สวยมากเลยนะดูดิ แต่กียูนี่คือน่าจะน่าจะเก่งแล้วก็ก็แรงมากด้วยนะ คูณสองต้องหนึ่งขีดแปดนะครับ อันนี้น่าจะเจอบอสกียูก่อน ดูท่า โอ้โห ตีหมู่นะฮะ ยังมีต่อ เฮ้ย เหมือนไม่แรงว่ะ แต่มันลดอะไรเนี่ย มันลดอะไรของเราเยอะเลยนะ มาแล้วครับ เนสโกร่าง มีเขานะฮะ โอ้โห อลังการล้านแปดนะฮะ สวยไหม เวอร์ชันนี้แม่งโคตรแจ่มนะฮะ ภาพสวยมาก ลูกรักผมมาแล้วเปี้ยง โอ้ยโคตรแรง <laughs> หายหมด เปีย โอ้โห ต้องเปิดให้ได้นะมั้งตัวเนี้ย โอ้โห โหดจัด แรงแบบเต็มคาราเบลเลย เฮ้ย เป็นตัวเติมครั้งแรกด้วยครับผม เออ ใครเติมได้นี่สวยเลยนะ แต่ผมเติมไม่ได้นะ นี่มันให้ดูเลยว่าทำอะไรได้บ้าง ขายก่อนเลย โอ้โห ต้องเติมเลยฮะ โคตรโหด ใครเติมได้เติมเลยตัวนี้ สุดจริงๆ เออ อันนี้ซื้อพลังงานทิ้งไว้ได้นะเนี่ย ฟรี โอ้ ใช้นี่หกสิบ อันนี้ก็เป็น quest นะครับผม บอกเลยว่าน่าเล่นมาก จบหนึ่งขีดสิบให้ได้ ไป อ้าว เจอกียูของจริงแม่งอย่างกากเลยตอนนี้ <laughs> ตะกี้เนื้อเรื่องนะมันเลยแบบเข้มข้นหน่อยนะ โอ้ภาพสวยประทับใจมาก น่าเล่นมากเลย จัดไป ยาวๆ คู่สตาร์ซีดไปเลยน้อง ใครเห็นคลิปนั้นลงดึกหน่อยนะ ไม่ดึกหรอกลงสว่างเลยนะ เช้านะฮะ เพราะผมแม่ง เผลอหลับไปแล้วตื่นมาฟาร์มเกมนะ สตาร์ซีดสอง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 เอ่อสองไอดีเนาะ โคตรเหนื่อย นี่ไอตัวนี้ใช้ได้เลย ไอตัวปืนห้าดาวแจกนะฮะ โอเค เดี๋ยวมีโค้ดเกมเพิ่งเปิดนะ เดี๋ยวโค้ดมีเมื่อไหร่จะเอามาฝากนะฮะ ต้องมาไล่ใหม่ว่าใครเก่งบ้างนะฮะเวอร์ชันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยจะไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ทางช่องนำเสนอเกมดีๆมาให้ทุกวันอยู่แล้วนะ ถ้าอันไหนไม่มีเกมลงก็ลงอาจจะลงเกมกากก็อย่าบะ <laughs> อย่าว่ากันนะ ขออภัยกันด้วยนะ แต่ถ้ามีเกมดีๆจะจัดให้อยู่แล้วแน่นอนนะ พร้อม stream ให้ดูด้วยนะ อันนี้ถูกใจมาก ผมกะจะเล่นเลยนะ เป็นเกมสำรองรอ Star Seed เอาให้จบหนึ่งสิบห้าไปเลยครับ ว่าจะจะดูว่าจบแล้วได้อะไรนะ นี่คูณสองได้แล้ว อ่าอย่างนี้ค่อยชั่วนะ เล่นแล้วก็เพลินเลยงานนี้ อันนี้น่าจะผูกบัญชีนะผม ทำไมไม่มี Gmail ผมก็ไม่เข้าใจนะ นี่ด่านสิบสามแล้วนะ เอาให้จบไปเลย โอ้ตัวละครสวยนะ skill ดีขึ้นขนาดไอตัวปืนนี่กากๆทุกเวอร์ชันเนี่ย มันทำให้ตัวนี้แม่งกลายเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์ขึ้นมาเป็นแท้งที่มี damage นะครับผม พับจอได้ไหมได้ด้วยนะครับนี่พับจอทิ้งไว้ได้นะ นี่พับจอทิ้งไว้ได้ด้วย โคตรสะดวกเลยงานนี้ นี่แล้วแจกสิบห้าแจกไอ้นี่แล้ววันที่สองแจกไอ้นี่อีกโอ้โห อะไรจะขนาด ได้ทันจิโร่มามาใช้งานแน่นอนนะนี่พับจอกด city ไปเลย เอ่อมี training นะครับ ที่เราไปหาของมากันนะ อ่า training ตามสายนะใช่ไหม นี่สายดาบก็นี่สายไฟนี่นี่ตาม ตามสายครับ ไม่ได้ยากนะครบครันอยู่ อืม เกะกะเหลือเกินในขณะนี้ โอ้หมดเยอะมากนะฮะ ตามเวลอันนี้เปิดกระชา อ่ามาดูก่อนอันนี้ได้อะไรนะฮะฟรี เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเราต้องไปนี่ก่อน ด่านสิบห้าเลยนะผม อ่านี่ด่านสุดท้ายนะครับ บัฟฮีโร่ช่วยแล้วหน่อยนะ อ่ะผ่านแล้วเรียบร้อย นี่ครับได้แล้ว โอ้ย แล้ววันที่สองได้แจกอีกนะครับ สบายเลย อันนี้ด่านสองเนาะอันนี้ด่านแรกนะครับผมด่านแรกก็เก็บตั๋วตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม นี่ อันนี้คือ ซื้อไปก่อนไม่รู้มันรีกี่โมงนะซื้อไปก่อน อ่าอันนี้ก็ซื้อทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้มันรีกี่โมง อ่ามี วี พี แจกฟรีด้วยนะ นี่อันไหนซื้อไปก่อนได้ซื้อครับผม มันรี อีกสามชั่วโมงเอ่อตีสี่ตีห้าหกโมง ตีห้าหกโมงหนึ่งโมงเหรอ รีหนึ่งโมงเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมซื้อไปก่อน พลังงานด้วยซื้อไปก่อนนะ ซื้อทิ้งไว้ ไว้เล่นพรุ่งนี้ <laughs> อันนี้ก็แนะนำเกมไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาลุยยาวแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ อัปเกรดฮีโร่เลเวลสิบหนึ่งตัวโอเคไม่ยากเลยนี่ เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่า นึกว่าเอาตัวกากมาให้นะ เอาเวกอ้าวเวกไม่ได้ด้วย อ๋อซื้อในร้านค้า skill นะฮะ อันนี้เป็นไฟก็โอเคอัพไปนะสายนี้ นี่ skill เปิดนะฮะ สวย อ่ะเดี๋ยวไปลองใช้มันเลยตอนนี้ เดี๋ยวผูกบัญชีตรงไหนนี่แหละนะฮะ นี่ Account by mail นี่ตรงนี้นะผูกบัญชีก็ใส่ใส่ใส่ไปนะฮะแต่ผมก็ต้องผูกเหมือนกันนะ พอไม่ผูกไม่ได้แล้วเขาเห็น Account ผมมันแล้ว นี่รับของไปนะฮะ อ้าวแล้วไปไหนต่อวะ อ่าตอนนี้มันเปิดกระช้ามีสิบสองใบ จุดรีก็คงจะโอ้โหแม่ง เนี่ยตรงนี้แหละครับ นานจัดเหมือนกัน โอ้โหโคตรโชคดีเลย <laughs> ได้ ได้ทันจิโร่อันนี้ไม่พอได้ทันจิโร่ไฟอีก โอ้โห เนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลง story อันนี้ให้ดูก่อนนะสองขีดหนึ่ง ถือว่าทำงานดีมากนะอันนี้ นี่เดี๋ยวก็เอานี่ลงนะ นี่ line up โอ้โหตัวเลื่อมเลย สวยจัดเลยจริงๆครับผม อ้าว ไม่ไปอ่ะ Battle นี่ทีมใหม่ผม โอ้โห โอ้โหทันจิโร่ไฟที่มันแจกแม่งโหด อันนี้ยิงก่อนไปเยี่ยงเลยฮะ เห็นไหมเนี่ยทันจิโร่ โอ้ยเนี่ยประมาณนี้แหละ อืมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะฮะแต่เช้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับผม